PHAR มา TALK
สวัสดีครับผมตันฟอร์ดครับ
สวัสดีค่ะเดือนค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งสองคนค่ะก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรของวันนี้นะคะยังไงก็ต้องยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ
ฟา
ฟามา
มาทอ
ทอล์ค
ซึ่งเป็นรายการที่จะทำให้นักศึกษาเภสัชศาสตร์หรือผู้คนที่สนใจได้รู้ถึงบทบาทหน้าที่ของเภสัชกรในสายงานต่างๆมากขึ้นครับ เพราะเภสัชกรเราเนี่ยไม่ได้มีเพียงแต่หน้าที่จ่ายยาเท่านั้นแต่ยังมีหน้าที่อื่นๆอีกมากมายเลย
แล้ววันนี้นะคะก็เป็น EP แรกค่ะเราก็จะมาพูดคุยกับเภสัชกรนะคะที่ทำงานในสายงานอุตสาหกรรมค่ะ
ครับโดยวันนี้นะครับทางสโมสรนักศึกษาของเราเนี่ยก็ได้รับเกียรติจากพี่ๆศิษย์เก่าจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีของเรานะครับ ที่ทำงานทางด้านสายอุตสาหกรรมนี้โดยตรงเลย
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็อยากจะให้พี่ๆแต่ละคนค่ะแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะพร้อมกับตำแหน่งงานที่ทำในปัจจุบันค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเตยนะคะพรทิพย์วงศ์เมธาวี ตอนนี้อยู่แผนกงานด้านการควบคุมคุณภาพนะคะ หรือที่เรียกกันเรารู้จักกันว่า QC อยู่ที่โรงงานผลิตยารังสิต1องค์การเภสัชกรรมค่ะ
พี่ชื่อเลมอนนะคะอยู่เป็นรุ่นพี่ศิษย์เก่า RX 20 ตอนนี้ก็คือทำงานอยู่ฝ่าย แผนกงานผลิตนะคะโรงงานรังสิตยาโรงงานผลิตยารังสิต1ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ยุ้ยนะคะ RX 20 ค่ะ อยู่ที่เป็นทำงานแผนกงานคลังสำรองนะคะ กองการคลังสำรองของโรงงานผลิตยารังสิต1องค์การเภสัชกรรมเหมือนกันค่ะ ถ้าของพี่นะคะ ตอนแรกก็คือจะมีทุนขององค์การเภสัชมา ให้นะคะ ตอนสมัยปี 4 ซึ่งตอนนั้นกำลังเริ่มขึ้น pre-clinic พอดี ที่กำลังเริ่มเรียนพวก therapy คือพวกพี่อาจจะเรียนสายบริบาลมานะคะ เป็นพวก therapy พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในช่วงนั้นน่ะ เวลาเราเรียนน่ะ เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการเปลี่ยนโหมดอะค่ะ จากปี 1 ปี 2 ปี 3 ที่เรียนพื้นฐานธรรมดา แล้วเข้าสู่ชั้น pre-clinic อะ มันจะเข้าสู่ในงานของโรงพยาบาลมากขึ้น ณ ตอนนั้นพี่มีความรู้สึกว่า มันคือเราอะไม่ได้อยากเรียนที่จะไปดูแลคนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเรียนไปคือแบบว่าเรารู้สึกว่ามันคือหน้าที่ที่เราต้องเรียน เราไม่ได้รู้สึกเหมือนเพื่อนคนอื่นที่แบบว่าเราเห็นเพื่อนคนอื่นเรียน อยากดูแลคนไข้เขาจะแบบมีความมุ่งมั่นใฝ่เรียนมากกว่าเรา <laughs> แล้วเรารู้สึกว่าถ้ามันมีสายอุตสาหกรรมมา ก็เลยอยากลองเปลี่ยนสายไป ลองทำงานทางอุตสาหกรรมบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ไปมากับพี่เลมอนเลยตอนนั้น <laughs> เลมอนชวนก็เลยลงทุนขององค์การเภสัชก็เลยได้เข้าที่ทำงานที่องค์การเภสัชค่ะ
ที่เลือกสายอุตสาหกรรมตอนแรกก็ลังเลอยู่นะเพราะว่าเราเรียนสายบริบาลแต่คือแบบพอเราเรียนอะไม่รู้ว่ารุ่นน้องๆยังมีวิชาพวก dosage อะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยที่เราเรียนตอนปีสามอย่างเงี้ยพอเราเรียนแล้วเรารู้สึกว่าเออเราชอบวิชานี้นะเราชอบที่จะทำยาเราชอบที่จะอยู่กับแลบอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเออแต่มันก็มีความสับสนแหละว่ายังไงจนนั่นแหละพอขึ้นมาปีสี่แล้วเราก็ เออเราเรียน therapy แล้วบางทีเราไม่ happy เท่าการที่เรา อยู่กับ <laughs> แลบห้องแลบอย่างเงี้ยมันก็จะมี moment ที่เออเราทำสิ่งหนึ่งได้ดีกว่าใช่ไหมประกอบกับตอนนั้นมีทุนเข้ามาก็คือทุนขององค์การเออเขาไปถึงมหาลัยเราเลยแล้วก็อ่าแบบมีมาแบบโปรโมทว่าทำอะไรบ้างยังไงยังไงอย่างเงี้ยแล้วเราเข้าไปปุ๊บเราสนใจเราก็เลยตัดสินใจมาทางนี้แล้วก็มีได้มาฝึกงานที่นี่ด้วยก็เลยเหมือนเป็นการยืนยันว่าโอเคเราชอบตรงนี้มากกว่าจริงๆแหละค่ะ
ของพี่เตยก็รู้สึกเหมือนกันกับพี่ๆทั้งสองคนก็คือว่าตอนที่เรียนปีสามอ่ะยาไอ หัวข้อที่เรียนพวก pharmaceutic dosage form ต่างๆอ่ะถ้าเราได้ลงแลบจริงอ่ะได้เตรียมยาได้ทำยามันรู้สึกว่าเราได้เห็นภาพมีความสุขกับการทำแลบตรงนี้มากกว่ากับการที่เรียนบรรยายในห้องพวกแบบวิชา therapy อะไรอย่างเงี้ยแบบมันไม่เห็นภาพจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ชอบงานด้านแบบที่ ดูเบื้องหลังมากกว่าด้วยสำหรับพี่ก็เลยตัดสินใจ เลือกมาทางเนี้ยใช่ค่ะ
สำหรับตำแหน่งของเภสัชกรสายอุตสาหกรรมก็คือจริงๆเรามีหลากหลายมากเลยนะแต่ว่าพี่จะพูดถึงในของโรงงานพี่นะคะก็ตัวพี่เองก็คือเป็นเภสัชกรฝ่ายผลิตนะคะ ก็เภสัชกรฝ่ายผลิตนี่ก็มีหน้าที่ควบคุมการผลิตวางแผนแล้วก็ดูแลพวกแบบ ว่าเครื่องมือเครื่องจักรนี้ใช้ในการผลิตยายังไงควบคุมคนผลิตยาให้ได้ตามเป้าหมายเนาะแล้วก็อาจจะมีอย่างพี่ยุ้ยก็มาจาก คลังเขาก็จะวางแผนเรื่องการผลิตร่วมกับผลิตแล้วก็ชั่งจ่ายวัตถุดิบดูสต็อกของทั้งวัตถุดิบตัว packaging material ต่างๆรวมถึงfinish product ต่างๆนะคะอาจจะมีเยอะกว่านี้ด้วยแล้วก็ถ้าเป็นของพี่เตยก็จะเป็นแผนก QC ก็จะเป็นในงานพวกควบคุมคุณภาพอย่างเงี้ยเป็นแนว analyze อย่างนี้อยู่กับพวกห้องแลบก็วิเคราะห์ยาที่พวกพี่ผลิตไปว่าเออยาตัวเนี้ยผ่านไหมผ่านตาม USP BP ที่แบบเราเคยเรียนกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็QC ก็จะแบ่งของพี่ก็แบ่งเป็นสองฝั่งก็มีทั้ง QC ที่เป็นฝั่ง chemical นะคะเป็นของพี่เตยแล้วก็มีฝั่งไมโครก็คือเป็นการตรวจเชื้อตรวจว่ายาตัวนี้มี ปริมาณเชื้อที่เกินหรือเปล่าแล้วก็จะมีแผนก QA อันนี้ก็จะทำงานควบคู่กันไปกับผลิตก็คือเราผลิตยาใช่ไหม QA ก็จะคอยควบคุมการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ดูแลในเรื่องของเอกสารต่างๆด้วยว่า โรงงานเรามีGMP มีอะไรที่ต้องปฏิบัติมีข้อกำหนดยังไง QA ก็จะเป็นคนควบคุมอันนี้ในโรงงานรังสิตยาจะโรงงานของรังสิตเนี่ยจะมีตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพระราม6นะคะก็จะมี R&D ก็จะเป็นเป็นตัวที่น้องๆอาจจะคุ้นเคยกันก็คือการ พัฒนายาใหม่ๆขึ้นมาเนาะตรงนี้ก็เท่าที่มีก็คืออยู่ในไซต์ของพระราม6ยังไม่ได้มีในรังสิตค่ะ
เออครับพี่เมื่อกี้พี่เลมอนบอกว่าพี่เลมอนทำงานในฝ่ายผลิตใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ครับเคยเหมือนเคยได้ยินเพื่อนๆเขาถามกันมาครับเหมือนเขาสงสัยกันว่าฝ่ายผลิตเนี่ยครับอยู่แต่กับเครื่องมือได้เจอคนบ้างไหมครับผม
เรา เป็นฝ่ายที่เจอคนเยอะนะคะแต่เป็นคนเดิมๆค่ะเป็นคนที่พนักงานที่เราต้องเจอก็คือถ้าเราจะผลิตยาเราต้องมีพนักงานที่จะทำการผลิตยานะคะก็ค่อนข้างเยอะจะเจอคนเยอะกว่าพี่ๆแผนกอื่นเลยด้วยซ้ำเพราะว่า
อืม
โอ้พนักงานเราในกระบวนการผลิตเราเริ่มตั้งแต่ผสมตอกเคลือบยาเลือกยายันบรรจุ ก็คือใช้คนเยอะมากในการทำยาแล้วก็จะเป็นการเจอผู้คนที่เยอะกว่าเรารวมถึงเราต้องเจอ QA ที่อยู่ในไลน์ด้วยอะไรเงี้ยก็จะเจอคนที่หลากหลายแต่ว่าถ้าเป็นครั้งก็อาจจะเจอผลิตบ้างเจอ QA บ้างอย่างนี้อย่าง QC
ที่ว่า QC อะน้อยเออ
ก็ได้เจอ
QC เจอน้อย
QC จะเป็น น้อยสุดอะไรอย่างนี้
เจอแต่เครื่องมือแลบได้
ใช่แต่ถ้าถามว่าได้เจอคนภายนอกไหมก็คือพวกพี่ๆน่าจะแบบเจอกันแค่นี้ไม่ได้แบบเจอคนภายนอกเยอะเท่าแบบเภสัชสายบริบาลที่เจอคนป่วยอะไรอย่างนี้พี่จะเจอคนหน้าเดิมๆกันมากกว่าค่ะ
อยู่กับเครื่องมือแลบ อืม
นะคะคิดว่าเป็นคำถามที่ น่าจะมีหลายๆคนน่าสนใจก็คือเงินเดือน คิดว่าต้องอยากรู้แน่นอนว่า ทำงานสายอุตสาหการเนี่ยเงินเดือนเป็นยังไงบ้างถ้าเปรียบเทียบกับบริบาลอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะในสายงานอื่นๆของเรา
ถ้าเปรียบเทียบกับบริบาลมันอาจจะเปรียบเทียบได้ไม่ตรงแบบไม่ตรงตัวมันอาจจะต้องเปรียบเทียบเป็น รัฐวิสาหกิจเอกชนมากกว่าแล้วก็ พื้นที่พวกนี้ตามบริบทไปถ้าเปรียบเทียบกันถ้ามองว่าเพื่อนๆรุ่นของพี่ใช้ทุนของโรงพยาบาลรัฐอย่างเงี้ยค่ะกับพี่ที่เงินเดือนสตาร์ทเริ่มต้นที่เป็นรัฐวิสาหกิจก็คือต้องบอกว่าเงินเดือนของพี่ก็สูงกว่าของรัฐนะอันนี้พูดถึงในแง่ของรัฐกับรัฐวิสาหกิจเฉยๆเราจะไม่เทียบกับเอกชนเนาะ ก็อยู่ในระดับที่น้องๆก็พอน่าจะพอประมาณกันได้หรือเปล่าหรืออยากทราบประมาณยังไง
ตัวเลขแบบกลมๆท้วนๆก็ได้ค่ะพี่เป็นกลม
อ่ะ อ่ะประมาณคืออย่างของพี่เริ่มต้นเข้ามาประมาณ20,000กว่าๆนี้อันนี้คือฐานเงินเดือนซึ่งมันยังไม่รวมอะไรหลายๆอย่างเนาะมีค่าโอทีค่าใบประกอบอะไรพวกนี้ค่ะก็มันก็จะเป็นไปตามแต่ละที่เขาตกลงกันค่ะ
แล้วในการทำงานเนี่ยกดดันไหมคะ
มันก็มันกดดันในหลายๆเรื่องนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องแบบนิสัยส่วนตัวของตัวเองด้วยบางคนก็อาจจะไม่ได้เครียดอะไรเคร่งเท่าเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องกดดันคืออย่างแรกก็คือเรื่องแผนอย่างเงี้ย เออเราก็ต้องควบคุมการผลิตให้มันตรงตามแผนของเราใช่ไหมซึ่งเออการผลิตเนี่ยมันมีปัจจัยหลายๆอย่างมันมีทั้งเครื่องมือเครื่องจักรคนอะไรหลายๆอย่างบางทีเครื่องจักรเสียบางที คนไม่พอหรือว่าบางทีอ่ะรอแมทไม่พาสมาอย่างเงี้ยเหมือนถึงแบบมีแบบอุปสรรคในการทำงานอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นปัญหาต่องานของเราเราก็เริ่มกดดันแล้วว่าเราจะทำยังไงเราต้องออกเอกสารเพื่ออะไรหรือว่าเราต้องทำอะไรในเราเคยลนเราลนแบบเพราะงานมันจะเข้ามาทีเดียวแล้วเราอยู่ตรงนั้นเราต้องตัดสินใจว่าเราจะเอายังไงให้แผนมันไปต่อได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
มีคำถามจากทางบ้านครับว่าอยากทราบว่าเกรดเนี่ยมีผลต่อการสมัครงานไหมครับพี่ๆงานกันนะครับ
คิดว่าไม่อ่ะเพราะว่าแต่พี่ไม่มั่นใจนะว่าที่อื่นเป็นไหมแต่ของพี่อ่ะเข้าด้วยวิธีทุนก็คือเหมือนกับเรา อันเนี้ยมันก็เป็นการเลือกแผนกใช่ไหมแล้วก็หัวหน้าเขาก็เลือกเราก็คือเขาก็เห็นศักยภาพตอนฝึกงานของเราว่าโอเคเขาน่าจะ รู้สึกว่าคนเนี้ยมีศักยภาพเพียงพออย่างเงี้ยเรื่องเกรดก็ไม่น่าจะส่งผลขนาดนั้นค่ะ
เรียกว่าเป็นแบบความสามารถเนาะ
แต่สำหรับพี่ อ่ะสำหรับพี่อ่ะพี่คิดว่าแล้วแต่ตัวหัวหน้าที่
ล้วน
แล้วแต่คนที่เป็นคน
เอา เอาแล้ว
อ่ะ
เออแล้วแต่คนรับเรา
คือบางคนเขาไม่ได้รู้จักเราอะค่ะคือแบบว่าเขาก็ดูโปรไฟล์เราคือเกรดอะมันก็จะแสดงถึงว่าเรามีความรับผิดชอบในการเรียนมากน้อยแค่ไหนคืออันนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเขาจะดูที่เวลาเราสัมภาษณ์อย่างเงี้ยค่ะเขา จะมองว่าเราเป็นคนปกติที่เขาสามารถทำงานกับเราได้มากน้อยแค่ เหมือนจะดูเหมือนเคมีเราเข้ากันได้ดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
เวลาทำงานแต่คือแบบว่าเกรดมันก็มีผล
อืม
ในระดับหนึ่งอะค่ะแล้วแต่คนจะตัดสินคนจากเกรดหรือตัดสินคนจาก
ใช่
จากการ จากลักษณะนิสัยมันก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่คนที่รับเรา
ก็คือขึ้น
ซึ่งการมีเกรดดีก็คือมีภาษีดีไปกว่าครึ่งค่ะ
อืม
ที่ทำงานเคร่งเรื่องการแต่งตัวเหมือนกับตอนสมัยที่เรียนที่คณะไหมครับ
การแต่งตัวนี่ต้องผลิตนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ในชุด cover all ทุกวัน
อ๋อ
ค่ะอยากรู้มากเลยค่ะว่าเราใส่ชุดหมีตลอดเวลาหรือเปล่า
คือแบบว่าคุมทั้งหมดมันจะมี มันจะมีเหมือนเป็นว่า
เอา
WI อะค่ะ ก็คือเหมือนกับ กฎ หลักปฏิบัติว่าเราจะต้องแต่งตัวแบบนี้ในการเข้าทำงานนะคะ
ใช่
คือจะเป็นแบบว่า
ถ้า
ถ้าการทำงานอ่ะคือจะเคร่งเฉพาะเรื่องชุดที่เข้าทำงาน
ค่ะก็ของผลิตค่อนข้างเคร่งเพราะว่ามันมี GMP กำหนดพวกเรื่องเครื่องประดับอะไรพวกเนี้ยแต่คือไม่ใช่ว่าเราอ่ะใส่มาไม่ได้นะเราใส่มาได้แต่คือทุกครั้งที่เราใส่อะไรมาคือเข้างานปุ๊บอะเราต้องเปลี่ยนเป็นชุดวอร์มของโรงงานเข้าพื้นที่ที่เป็นแบบพื้นที่ที่แพ็คสมมุติเป็นพื้นที่ที่แพ็คข้างหลังนะคะทุติยภูมิอย่างเงี้ยก็จะเป็นชุดวอร์มแต่ถ้าเกิดเราเข้าไปในพื้นที่ที่เป็น clean room อย่างเงี้ยเราจะใส่ coverall ซึ่งแบบมันเป็น coverall ที่แบบมิดชิดมากเลยอะใส่คือแบบเป็นชุดหมีอย่างเงี้ยน่าจะเคยเห็นกันก็คือใส่อย่างเงี้ยทั้งวันเลยแต่ว่าเราก็สามารถแต่งตัวได้แต่ก็แค่ไม่คุ้มที่จะแต่งเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีใครเห็น
<laughs>
แต่รักษาครั้ง
ก็คือแต่งแล้วก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คณะเราแบบว่า อาจารย์เขาจะห้ามห้ามอยู่ตลอดเวลาก็คือเรื่องการทำเล็บ ทำได้ไหมคะ ในฝ่ายแบบในทุกฝ่ายเลยก็ได้ทำเล็บได้ไหมคะ
ของ
ถ้าของ
ของพี่ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อืม
คือ ห้ามทำเล็บนะคะ คือแบบถ้าเป็นเข้าลายถ้าเข้าลายผลิตปุ๊บอ่ะจะเป็นแบบห้ามทำเล็บ ห้ามไว้เล็บยาว ถ้าเป็นผู้ชายก็คือ โกนหนวดต้องโกนหนวดด้วยค่ะ
ค่ะของผลิตก็คือตรงกันของแผนกพี่ก็คือตรงกับของคลังเลยค่ะก็มีตรวจเล็บทุกวันที่1แล้วก็วันที่15เหมือนโรงเรียนเลยแล้วก็ตรวจถ้าผู้ชายก็ตรวจหนวดเขาผมอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันป้องกันด้วยว่าบางทีหนวดลงไปในยาอะไรอย่างเนี้ยมันก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้เราก็ต้องรักษาความสะอาดถึงแม้เราจะใส่แมสมันก็มีโอกาสที่จะหลุดลงไปได้ก็คือเคร่งมากค่ะ
อืม
ของ QC ก็ห้ามทำเล็บแล้วก็พวก ไว้เล็บยาวอะไรเงี้ยก็ต้องตรวจดูจะมีการตรวจดูเหมือนกันเพราะว่ามันอาจจะไปปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์ช่วงที่เราวิเคราะห์เกิดแบบสารพวก impurity สูงขึ้นได้อะไรเงี้ย ก็ความสะอาดก็เคร่งเหมือนกันค่ะห้ามทำเล็บเหมือนกัน
ท้าทายมากค่ะ
ของพี่เป็นท้าทายเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวค่ะสามอย่างนี้ต้องมีไว้เสมอค่ะ
พยายามค่ะ ก็ทุกอย่างต้องพยายามนะคะ
อืมค่ะเป็นสามคำจากพี่ๆนะคะเป็นแบบคำสั้นๆที่แบบความหมายคือเน้นมากๆคือครอบคลุมทุกอย่างเลยการทำงานของเราต่างๆค่ะ
อืม
ค่ะก็ก่อนที่จะจากกันไปนะคะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนเลยนะคะพี่ยุ้ยพี่เตยและพี่เลมอนนะคะที่มาให้ความรู้ต่างๆตอบคำถามไขข้อสงสัยของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ